กลุ่มนักศึกษาสาวอายุไม่ถึง 20 ปีด้วยซ้ำถูกมิจฉาชีพที่แอบอ้างเป็นช่างภาพหลอกให้ส่งภาพเปลือย
คือเขาอยากให้หนูถอด คือเขาพูดอยู่อย่างนั้นว่าแบบหนูถอดหนูถอดอะไรเงี้ยค่ะอ่ะหนูก็เลยส่งรูปไป ตัวเย็นตัวสั่นหมดเลยค่ะหนูอยู่คนเดียวแต่แบบหนูกลัวหนูรู้สึกว่าแบบ หนูกลัวรูปหลุด
บอกว่าส่งมาเลยยิ่งจุกสวยยิ่งได้เยอะได้เรทเยอะตอนนั้นก็บอกเพื่อนบอกว่าไม่จบที่โรงพักก็นั่นแหละก็หลุด no bra เลยค่ะแต่ว่าเห็น G-string อยู่ใช่เห็นหมดเลยแล้วมันก็เขียนว่ามีให้ดูฟรีที่จุดจุดจุด
เราคิดว่าเขาเป็นใคร
มิจฉาชีพ
เจาะลึกเคสการฉ้อโกง ของกลโกงรูปแบบใหม่ ให้คุณได้รู้เท่าทัน กับโกงไหมครับพอดแคสต์ กลับมาพบกับรายการโกงไหมครับพอดแคสต์ใน EP ที่2นะครับ EP นี้เนี่ยเราจะพูดถึงมิจฉาชีพรูปแบบใหม่อีกแล้ว ซึ่งสิ่งที่มิจฉาชีพประเภทนี้ได้หลอกไปนะครับ ไม่ใช่เงิน ไม่ใช่สิ่งของมีค่า แต่เป็นสิ่งสิ่งหนึ่งที่อาจจะทำให้คนคนหนึ่งเนี่ย ถึงขั้นคิดสั้นตัวตายได้เลย ซึ่งก็มีข่าวหลายข่าวนะครับที่พูดถึงเหยื่อจบชีวิตตัวเอง เพราะว่าเจอมิจฉาชีพประเภทนี้หลอก และเราไปรับชมกันเลยครับกับโกงไหมครับพอดแคสต์ EP ที่2นักศึกษาสาวถูกหลอกส่งภาพเปลือย
ชื่อค่ะอายุ18ตอนนี้เป็นนักเรียนนักศึกษาค่ะ ก็ ปกติหนูจะลงรูปใน IG ก็ ปกติน่ารักน่ารักค่ะบางรูปก็ใส่เสื้อครอปบาง feel ก็ใส่แบบว่าครึ่งตัวบิกินี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือมี account หนึ่งเขา follow IG หนูมาแล้วทีนี้เขาก็ทักหนูมา ชวนหนูถ่ายแบบกับพี่ไหม9,000ถึง32,000สนใจไหมคะ
คนที่ทักมานี่ลักษณะเป็นยังไงครับ IG ที่ทักมาตอนแรก
เป็น private ค่ะ IG เป็น private แล้วเขาก็ลงรูปแบบว่านางแบบที่แบบว่าแต่งตัวแบบถ่ายรูปนูดโป๊ะๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบว่าบางรูปก็แบบว่าแค่ปิดจุกบางรูปก็เห็นสะโพกเห็นตูดอะไรอย่างนี้แล้วบางรูปก็แค่แบบว่าบางๆแต่ว่าก็เห็นหน้าอกค่ะ หนูก็ถามว่าเป็นแนวไหนล่ะคะ เขาก็บอกว่าลอง follow ทางผลงานทางบริษัทดูนะคะลองส่อง IG ได้เลยเพราะว่าผลงานนี้พี่จะเอาไปถ่ายส่งให้บริษัทเสื้อผ้าแบรนด์จิวเวลรี่ต่างๆค่ะ ก็ครั้งแรกหนูก็บอกว่ายังไม่สนใจค่ะพอดีหนู มีอุบัติเหตุผ่าตัดนิดหน่อยแล้วทีนี้เขาก็บอกว่า retouch ได้นะนี่งานอนาคตเลยนะหนูลองทำไหมก็บอกว่า แผลที่ผ่าตัดอะค่ะยังแปะผ้าก๊อซใหญ่ๆอยู่เลยเขาบอก retouch ได้หมดนั่นแหละ นี่งานอนาคตเลยนะโอกาสเติบโตสูงมากเลยมันแต่งได้หมดแหละมาเดี๋ยวให้ค่ามัดจำครึ่งหนึ่งก่อน แล้วก็ให้เวลาเตรียมตัว3-8สัปดาห์นะเขาก็บอกว่าสตูพี่อยู่สาทรนะคะแต่พี่มีค่าเดินทางให้ค่ามัดจำเซตละ1,000 บาทแล้วก็ค่าเดินทาง แล้วก็บอกว่าเอ้าถ่ายเป็นเซตเหรอคะเขาก็บอกว่าค่าจ้างต่อเซตนะคะนี่ก็บอกว่าเอาเพื่อนไปด้วยได้ไหมคะเขาก็บอกว่าได้ค่ะพามากี่คนก็ได้ แต่ขอแค่ไม่กระทบงานสงสัยอะไรอีกไหมพี่จะเข้ารายละเอียดแล้วถ้าหนูไม่สงสัยอะไรพี่ก็จะแจ้ง แล้วหนูก็แบบนี้ก็โอเคอยู่เห็นค่าให้ ค่าเดินทางแล้วก็ให้เซตละ1,000 บาท อ๋อก็แบบว่าเขาก็บอกว่าเดี๋ยวส่งเลขบัญชีชื่ออายุสัดส่วนมาด้วยนะคะหนูก็พิมพ์ไปก็บอกว่าแล้วปกติถ่ายแบบไหนได้บ้างแบบเซ็กซี่ไม่เห็นได้ได้ไหมนี่ก็บอกว่าพอได้ค่ะเขาก็บอกว่าประมาณไหนสุดๆของหนูเอาตัวอย่างจากงานพี่มาดูนะก็บอกว่าประมาณนี้ก็ได้ค่ะแบบว่า ปิดหน้าอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็พอเห็นร่องนิดนึงแต่ก็ไม่เห็นสะโพกเขาก็บอกว่า no bra G string ได้ไหมคะ หนูไม่อยากให้เห็นก้นค่ะแล้วทีนี้หนูก็ส่งรูปของหนูไปที่หนูเคยถ่ายลง IG เขาก็บอกว่าแบบนี้มันก็ธรรมดานะดูในโปรไฟล์พี่ได้เลย no bra ได้ไหมเขาก็พูดอย่างนี้ แล้วหนูก็บอกว่า no bra ได้ค่ะเพราะว่าตอนนั้นหนูคิดว่า no bra แต่ว่าก็แบบว่าแอบแปะจุกนิดนึงได้อะไรอย่างนี้
การที่เขาเริ่มถามอะไรแบบเนี้ยมันปกติไหม
ไม่ปกติแล้วหนูก็ตังหงิดใจนิดนึงแล้วหนูก็ตอนนั้นเหมือนเห็นเงินแบบว่าเขาจะจ่ายให้ค่าเดินทาง1,000อะไรอย่างเงี้ยก็มัดจำอีกครึ่งนึงก็สนใจ เขาก็บอกว่าเล็บอ่ะหนูเลือกได้เลยนะหนูก็เลือกไปเขาก็บอกว่าแบบนี้ไม่เหมาะกับหนูนะแบบที่หนึ่งแบบอาหมวยหนูก็แล้วหนูก็ถามว่าเราแบบซีทูเห็นหัวนิดนึงหรือว่าแบบผู้หญิงอ่านหนังสืออันไหนแบบ อันไหนมาได้เยอะแตกต่างกันมากเท่าไหร่เขาก็บอกว่าแตกต่างกันมากเลยนะหนูเอาแบบนี้สิแตกต่างกันตั้ง6,000ใช่ ก็รู้สึกว่าสนใจเพราะว่ามันในรูปมันก็ไม่ได้หนักอะไรมากใช่มันเขาก็แบบไม่ได้เห็นขนาดนั้น ใช่ค่ะ หนูก็ไปปรึกษาเพื่อนอีกคนนึงเพื่อนก็เคยถ่ายแบบอะค่ะแล้วหนูก็บอกว่า เนี่ยมึงกูจะทำดีไหม โอเคไหมมึงว่าไงก็บอกว่าลองถามเขาดูสิว่าเขาให้เพื่อนไปไหมแล้วทีนี้ก็คุยคุยกับ มิจฉาชีพอะค่ะเพื่อนก็บอกว่าเอองั้นกูไปด้วยกูถ่ายด้วย แล้วทีนี้ก็ชวนเพื่อนไปแล้วเพื่อนก็ทำแล้วก็บอกว่าคนที่หนึ่งทักมาหาเขาแล้วเขาก็บอกว่าให้ส่งเลฟมาเลยคนที่สองก็ให้ส่งมาเลย
ทำไมเราถึงชวนเพื่อนไปด้วยอะ
ครั้งแรกหนูไม่ได้จะตั้งใจชวนหนูก็สะกิดเพื่อนบอกว่าเพราะว่ามันเคยเป็นนางแบบแล้วหนูก็บอกว่ามึงเอาไงดีวะเอาทำดีไหม แล้วทีนี้ก็บอกว่าเออเดี๋ยวกูไปเป็นเพื่อนเดี๋ยวกูถ่ายเป็นเพื่อนก็บอกเอาจริงเหรอก็บอกว่าเอาจริง
ซึ่งทางนั้นเขาให้ไปได้หลายคนเหรอ
เขาบอกว่าไปกี่คนก็ได้แต่ห้ามรบกวนงาน ค่ะ
แล้วทุกคนคือได้เงินหมดเลยทุกคน
เขาไม่ได้ confirm แต่เขาบอกว่าลองไปดูใน IG พี่สิพี่เปิดเป็น private เพราะว่าพี่รับแค่นางแบบเท่านั้นคนที่ follow พี่ก็คือนางแบบทั้งหมด เพื่อนก็ลองส่ง ref ไปค่ะแล้วทีนี้เขาก็บอกว่าขอรูปดูเซ็กซี่ได้ไหมแบบว่าแบบถ่ายเล่นๆก็ได้หรือถ่ายจริงจังก็ได้หนูมีไหมแล้วต่างฝ่ายต่างก็ส่งไปเพื่อนก็ส่งหนูก็ส่ง
ก็คือตอนนั้นนั่งอยู่กับเพื่อนค่ะแล้วทีนี้เพื่อนก็บอกว่า เออคือมันมีงานนี้มาก็นั่งคุยกันค่ะว่าแบบเพื่อนคนชื่อ A ก็ถามว่ากูจะไปทำดีไหมอะไรอย่างนี้แล้วคนชื่อ B ก็ตอบว่าเออทำลองดูอะไรแบบเนี้ยค่ะแล้วเขาก็ชวนหนูด้วยแล้วทีนี้หนูก็เลยแบบหนูยังไม่เคยทำงานยังไม่เคยมีประสบการณ์อะไรเลยค่ะแล้วทีนี้หนูก็เลยแบบเออลองไปด้วยก็ได้อะไรแบบเนี้ยค่ะ
เออแล้ว IG ของเราเนี่ยปกติเราโพสต์อะไรบ้างเราเล่น IG บ่อยไหม
ก็เล่นบ่อยนะคะแต่ว่าโพสต์แค่แบบรูปไปเที่ยวแบบ ไปกินนู่นนี่นั่นนะคะประมาณนั้นคือเพื่อนนะคะก็ส่งรูปหนูไปให้ทางไอจีนั้นแล้วทีนี้เขาก็ทักหนูมาว่าแบบ เออทางบริษัทพี่อยากจ้างน้องเป็นแบบถ่ายรูปให้เรท ที่9,000ถึง32,000สนใจไหมคะ หนูก็เลยบอกว่าได้ค่ะสนใจค่ะแล้วเขาก็เลยบอกว่าเพื่อนแจ้งรายละเอียดแล้วใช่ไหมคะ หนูก็เลยบอกว่าใช่งับหนูรู้สึกแบบหนูไม่เคยมีประสบการณ์หนูก็เลยแบบเอออยากลองทำงานบ้างเขาก็เลยถามสัดส่วนส่วนสูงน้ำหนักเขาก็เลยบอกว่าถ่ายมาให้พี่ดูหน่อยได้ไหม หมายถึงแบบส่งคลิปอะไรที่แบบปกติอะค่ะ หนูก็เลยส่งไปให้เขาดูประมาณ3คลิป แล้วทีนี้หนูก็เลยทักไปถามเขาว่าพี่จะประเมินกี่โมงคะ หนูว่างแล้วค่ะ เขาก็เลยบอกว่า น้องไม่มีเป็นรูปหรอคะพี่แล้วก็ส่งน้อยด้วย แล้วทีนี้หนูก็หายไปสักพักหนึ่งค่ะ แล้วหนูก็ส่งรูปไปให้เขา5รูป แล้วทีนี้เขาก็เลยบอกว่า ของหนูผลงานเนี่ยเซ็กซี่สุดแล้วเหรอ หนูส่งแบบรูปธรรมดาค่ะน่ารักน่ารักไป ที่แบบไม่มีชุดโป๊เลย ไม่มีแบบเซ็กซี่เลย เพราะหนูไม่ใช่เป็นคนถ่ายแนวนั้นนะคะ แล้วหนูก็เลยบอกว่าหนูมีแค่นี้ หนูไม่เคยถ่ายเลย เขาก็เลยบอกว่าถ้าหนูมีงั้นพี่จะให้ cast เซ็กซี่เลยสะดวกไหม หนูก็เลยบอกว่าสะดวกค่ะ เขาก็เลยบอกว่าเซลฟี่ชุดตอนนี้หน่อย หนูก็เลยส่งไปว่าหนูใส่ชุดนอนเสื้อยืดเกงขาสั้นอะไรเงี้ยค่ะ เขาก็เลยบอกว่า แฮ่แฮ่ไม่เคยถ่ายแบบใช่ไหม ทำไมโพสท่าเก่งจัง หนูก็เลยแบบเริ่มตังหงิดใจตั้งแต่ประโยคนี้ค่ะว่าแบบ คือถ้าคนจะให้แบบจ้างเราไปเป็นนางแบบจริงเขาต้องคุยแบบเป็นทางการนิดนึงแต่นี่คือเขาจะมาแบบนี้มันก็ ยังไงอยู่
เราคิดว่าเขาเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง
หนูตอนแรกหนูคิดว่าเขาบอกหนูว่าเขาเป็นผู้หญิงค่ะแต่ แบบการคุยการชมอะไรเงี้ยค่ะเขาเหมือนผู้ชายมาก
ต้องบอกก่อนนะครับว่าเหตุผลที่น้องๆเขาเนี่ยกล้าที่จะคุยกับมิจฉาชีพในเรื่องของเรือนร่างหรือสิ่งของสงวนเนี่ยเป็นเพราะว่ามิจฉาชีพรายนี้ใช้คำพูดเหมือนกับเป็นผู้หญิงแล้วก็แอบอ้างว่าตัวเองเป็นผู้หญิงครับ
หนูก็เลยแบบฮ่าฮ่าฮ่าก็เคยถ่ายแต่เสื้อผ้าน่ารักน่ารักเขาก็เลยบอกว่าเอางี้มีกระจกไหม ใหญ่ๆหนูก็เลยบอกว่ามีค่ะเขาบอกว่าพี่จะแนะนำลองถ่ายหน้ากระจกอย่าให้บังตัวเองนะไวๆหน่อยนะจะหลับ ถอดชุดคลุมออกได้ไหม เพราะเราถ่ายตามคอนเซปต์ก็คือตอนนั้นหนูถ่ายแบบเป็นแค่ชุดนอน สายเดี่ยวอะค่ะ
แต่ก็ยังไม่ได้แบบโป๊อะไรมาก
ใช่ค่ะ
เป็นชุดนอนสายเดี่ยว
ใช่ค่ะ แล้วทีนี้เขาเลยบอกว่า ไหนเนาะหายไปไหน พี่ขอท่า basic หนู6รูปที่เป็นตัวเองอย่าเอาผมบังกับโทรศัพท์บังหน้านะ หนูก็เลยบอกว่าหน้ากระจกเหรอเขาบอกว่า ใช่ได้ไหม มีจีสติงไหม หนูก็เลยบอกว่าไม่มีค่ะคือแรกหนูตังหงิดใจอยู่แล้วพอเจอคำนี้ไปหนูก็เลยแบบรู้สึกว่ากูจะทำดีไหมมันเสี่ยงอะไรเงี้ยค่ะ เพราะว่าหนูไม่อยากให้ภาพลักษณ์หนูดูแย่ แล้วเขาก็เลยบอกว่า เล็บพี่แจ้งแล้วใช่ไหมข้างบนโนบาแล้วก็เห็นจุกบางๆแล้วทีนี้หนูก็ส่งรูปไปส่งรูปเก่าอะไรค่ะแล้วเขาให้หนูถ่ายอีก6รูปใช่ไหมหนูก็ส่งรูปไปทีนี้เขาก็เลยบอกว่างั้นพี่ให้ถอดบาร์และขอ basic
คำว่าเบสิกนี่คืออะไร
ถ่ายแค่หน้ากระจกอะไรปกติ
ไม่ต้องโพสท่าอะไรเงี้ย
ใช่ค่ะเขาก็ส่งรูปเพื่อนหนูมาว่าเพื่อนหนูถ่ายแบบไหน แล้วทีนี้เขาก็เลยบอกว่าประมาณนี้
เป็นไงพอเราเจอรูปเพื่อน
หนูก็เลยแบบฮะคือตอนนั้นหนูแบบเพื่อนหนูเสียหายหนูรู้สึกแต่ว่าหนูไม่กล้าบอกเพื่อน หนูกลัวเพื่อนจะคิดมาก
รูปเพื่อนเราคือเป็นรูปเพื่อนเราทำอะไรอยู่ตอนนั้น
ตอนนั้นใส่บาร์ค่ะแล้วก็ใส่แค่กางเกงใน
อ๋อไม่ได้เป็นรูปโป๊ใช่ไหม
ใช่ค่ะ แล้วเขาส่งรูปเพื่อนหนูมาแล้วเขายกเลิกค่ะเขาก็เลยบอกว่าพี่ต้อง save แบบทุกคนนะคะถึงต้องยกเลิก แล้วหนูก็เลยหายไปเขาก็เลยบอกว่าสรุปน้องจะถ่ายเล็บไหนพี่ก็งงกับน้องอยู่สรุปเล็บเดียวกันไหมหนูก็เลยบอกว่าแบบไหนก็ได้ค่ะแค่แบบไม่โป๊มาก หนูก็เลยบอกว่า หนูเพิ่งทำครั้งแรกนะคะเขาก็เลยบอกว่าอันนี้แคสแต่ถ่ายจริงอ่ะไม่ใช่แบบนี้การประเมินจะประเมินจากค่าตัวทรงผิวขนาดแล้วก็จุก หนูก็เลยถามเขาว่าแล้วแจ้งค่าตัววันนี้เลยได้ปะจ๊ะหนูปั่นเขาค่ะแล้วทีนี้เขาก็เลยบอกว่าตื่นปุ๊บคงได้สรุปแต่พี่ประเมินคร่าวๆไว้ได้ แต่น้องคนเมื่อกี้พี่ว่าได้เยอะมากเพราะ งานดีเลยเพื่อนหนูที่ชื่อเอค่ะเขาประเมินได้ว่าได้เยอะมากแต่เขามาบอกหนูว่าหนูงานดีอยู่เหลือแค่ถอด เขาบอกว่าถ้าถอดจะงานดีมากแค่ไหน หนูเริ่มคิดแล้วค่ะว่าแบบ เขาจะเอารูปหนูไปปล่อยที่ไหนไหมคือเขาอยากให้หนูถอดคือเขาพูดอยู่อย่างนั้นว่าแบบหนูถอดหนูถอดอะไรเงี้ยค่ะ
พยายามหว่านล้อมให้เราถอดให้ได้
ใช่ค่ะ เขาบอกว่าถอดแล้วถ่ายพี่จะบีบต่ออ่ะหนูก็เลยส่งรูปไป ส่งรูปที่หนูถอดจริงๆค่ะเพราะว่าเขาหว่านล้อมหนูมาหนูเชื่อเพราะว่ามันเป็นงานแรกของหนูด้วยถอดบาร์ค่ะ ถ่ายกระจกค่ะไม่เห็นหน้าเขาก็พิมพ์มาเชิงคุกคามเหมือนกันค่ะว่า นมสวยเหมือนคนซิงเลย ตอนนั้นเหรอคะหนูตัวเย็นตัวสั่นหมดเลยค่ะหนูอยู่คนเดียวแต่แบบหนูกลัวหนูรู้สึกว่าแบบ หนูกลัวรูปหลุด ใช่
แล้วเหตุผลอะไรอีกนอกจากตัวเงินที่เราทำให้เรารีบส่งให้เขาอะ
มีเพื่อนทำด้วยค่ะ
วินาทีนั้นคือเรายังคิดว่าเขาคือ
เป็น ที่ทำงานจริงๆแบบเป็นคนจ้างทำงานจริงๆหนูก็เลยไม่ได้คิดอะไร
เหมือนรู้สึกว่าเขาใช้ช่วง รีบไหมในการทำให้เรารีบส่งรูปอะ
ถูกต้องค่ะเพราะว่าเขาก็บอกหนูตลอดว่าแบบเพื่อนไปมอแล้วทำไมน้องยังไม่ไปอะไรเงี้ยหนูก็เลยแบบหนูก็รีบจะไปค่ะเขาเลยบอกว่างั้นส่งรูปให้พี่ดูอะไรเงี้ยใช่
นอกจากมิจฉาชีพรายนี้จะใช้การแอบอ้างตัวเอง ให้น้องๆหลงเชื่อว่าเป็นช่างภาพเป็นบริษัท มิจฉาชีพยังใช้ความเร่งรีบในจังหวะที่น้องๆกำลังต้องไปทำธุระนะครับ จนทำให้น้องๆเนี่ยพลาดท่าเผลอส่งรูปที่ไม่ควรส่ง ไปให้มิจฉาชีพครับ โอเค หลังจากที่เราส่งรูปไปแล้ว เกิดอะไรขึ้นต่อครับ
เขาก็บอกว่าถอดกางเกงในออกเลยค่ะแล้วก็หันอีกด้านสัก6รูปหนูก็เลยบอกว่าพอแล้วพี่หนูได้แค่นี้ แล้วทีนี้เขาเลยบอกว่า จีสติงก็ไม่ได้ต่างเลยนะคะในเมื่อแบบไม่มีเราจำเป็นต้องประเมินประมาณนั้น แล้วไม่ได้มีใครมาเห็นกับพี่มีแค่พี่เห็นนะ
โหอันนี้คือหนักเลยนะเนี่ย เรารู้สึกไง พอได้ยิน
ประโยคนี้
หนูรู้สึกหนูด่าในใจอะถ้าเราด่าเขาไปตรงๆหนูกลัวเขาจะเอารูปหนูไปปล่อยตอนนั้นเลยไงคะ
แล้วเรา
จะส่งไหมตอนนั้นความคิดเรา
ไม่แล้วค่ะ คือหนูมาหายไปเลยจากเขาอะค่ะ
เพื่อนเพื่อนก็ไม่อ่านไม่ตอบแล้วมันก็เลยทักมาหาหนูบอกว่าหนูน้องอีกคนนึงอ่ะทำไมไม่ตอบพี่นั่นแหละแล้วหนูก็ส่งรูปไปแล้วทีก็บอกว่าแล้วมีรูปอีกไหมนี่ก็บอกว่าส่งไป20รูป7คลิปแล้วนะคะแล้วเขาก็บอกว่าแค่นี้มันยังธรรมดาเกินไปก็บอกว่า ถ่ายแบบว่าเหมือนในเล็บเลยได้ไหมแล้วหนูก็เลยถ่ายหน้ากระจก แล้วก็เห็นหนูตอนนั้นหนูใส่บาร์แล้วก็ใส่จีสติง
ในเล็บที่เขาให้มาเล็บเป็นยังไง
เป็นชุดเดรสบางๆค่ะแล้วก็มีเชือกผูกตรงนี้แล้วก็แต่ว่าไม่เห็นหัวแต่ว่าเห็นร่องหน้าอกอะค่ะ ใช่ ก็หนูก็ถ่ายได้มันไม่ได้ อะไรขนาดนั้นมันแค่เห็นหน้าอกนั่นแหละแล้วหนูก็เลยส่งรูปหน้าอกไปส่งรูปหน้าอกกับจีสติงไปหน้ากระจก แล้วทีนี้เขาก็บอกว่าไม่เห็นเหมือนในเล็บเลยหนูถอดเลยได้ไหมแล้วทีนี้หนูก็ ตอนนั้นหนูก็รีบไปมอแล้วทีนี้หนูก็อ่ะถอดถอดไปก็ได้แต่ว่าหนูก็เอาใส่เสื้อแบบว่าบางๆซีทูอะค่ะใส่เสื้อซีทูแต่ว่าหนูถอดบาร์ออกแล้วหนูก็ถ่ายรูป แล้วก็ใส่จีสติงแล้วก็ถ่ายรูปหน้ากระจกให้เขาเขาก็เตือนหนูบอกว่าหนูพี่ขอเห็นหน้าด้วยได้ไหมตอนนี้ก็บอกว่าหน้าสดนะคะหน้าหนูไม่โอเคมากก็บอกว่าพี่ไม่ซีค่ะแต่พี่ขอเห็นหน้าหน่อยแล้วทีนี้ก็อ่านไม่ตอบพี่เขาไปช่วงนึงแล้วเขาก็ทักตื้อมา แล้วเซตที่สามเขาก็บอกว่าส่งมาเลยยิ่งจุกสวยยิ่งได้เยอะได้เรทเยอะแล้วทีนี้ก็แบบว่าเหมือนยังไม่ตอบแล้วเขาก็ตื้อตื้อมาค่ะหนูก็บอกเขาว่า พี่คะหนูจะรีบไปมอแล้วจะสายแล้วหนูต้องเรียนเขาก็บอกว่าถ้ารีบก็รีบถ้ารีบก็รีบรีบส่งมาสิ จะได้เสร็จไวๆเนี่ยเพื่อนหนูส่งมาแล้วนะหนูก็เอ้าเพื่อนส่งแล้วแล้วหนูก็เออถ่ายถ่ายไปก็ได้แล้วหนูทีนี้หนูก็ถ่ายไป โนบาเลยค่ะแต่ว่าเห็นจีสติงอยู่ใช่เห็นหมดเลย
อันนี้คือการถ่ายรูปเพื่อ cast เฉยๆก่อน
ใช่ค่ะ
ได้เงินเลยไหม
ยังค่ะรู้สึกว่าจะทำดีไหมวะกูอะไรประมาณนั้นแบบว่า เหมือนก็ต้องมอก็ต้องไปเรียนแล้วแต่ว่าเหมือนเขาเร่งเขาบอกว่าก็รีบๆส่งมาสิเพื่อนส่งแล้วแต่ไม่รู้ว่าจริงๆเพื่อนส่งไปหรือยังตอนนั้นก็ยังไม่ได้ถามแล้วหนูก็กำลังจะออกจากบ้านเพราะว่ามัน สายแล้วใช่แล้วหนูก็เออส่งส่งไปมันจะได้ไม่ต้องทักมาอะไรอย่างนี้ มิจฉาชีพเขาชอบทักตื้อ
คำพูดของเขาทำให้เรารู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกแบบ เหมือนอยากตัดตัดไปแบบว่าเออส่งส่งไปจะได้จบๆอะไรอย่างเงี้ย
วินาทีนั้นเรา มีความคิดไหมว่าเขาจะเป็นมิจฉาชีพ
มีตั้งแต่ส่งเล็บสองไปแล้วมันบอกว่าให้ถ่ายแบบว่าถอดหมดเลยแล้วหนูก็คิดว่าแบบว่าเอ้า ก็ใส่ซีทูใส่สีขาวบางๆเหมือนในรูปไปแล้วแล้วทำไมถึงยังไม่ได้อีกอะไรอย่างเงี้ยทีนี้ถัดมาหนูก็เพิ่งนึกคิดขึ้นได้หนูก็ไปส่องรูปเขาอีกแล้วทีนี้ในเล็บอ่ะเหมือนว่าเขามีบาร์เล็กๆซ่อนอยู่ข้างในอะค่ะมันไม่ได้เห็นจุกเลยแล้วหนูก็วีนใส่เขา หนูก็เลยบอกว่าเอ้าพี่เนี่ย ในเล็บอะมันไม่เห็นต้องถอดจุกเลยแล้วทำไมถึงอันนี้มันต้องถอดจุกแล้วเขาก็เหมือนไม่ยอมตอบก็แบบ ข้ามข้ามขั้นตอนการตอบหนูไป
แล้วสำหรับเราอ่ะ พอมาถึงจุดเนี้ยเราคิดว่า เขาเป็นผู้ชายผู้หญิง
หนูคิดหลายแบบหนูคิดว่าเป็นผู้หญิงแต่ว่าเขาอาจจะเอารูปหนูไปขายเอาไปลงกลุ่มโป๊อะไรอย่างนี้เอาไปลงใน Google พาดหัวชื่อหนูเพราะว่าหนูก็มีผู้ติดตามนิดนึงอะไรอย่างนี้แล้วก็แบบว่าลงในหนูเคยเลื่อน Facebook แล้วก็แบบว่ามีผู้หญิงแต่งตัวแบบนี้เหมือนกันแบบโป๊โป๊อะไรแบบเนี้ยเปิดเปิดแล้วก็ลงในบาคาร่าเป็น story อะค่ะแล้วทีนี้กดถัดไปมันก็เป็นบาคาร่าแบบเว็บพนันทั้งหมดเลยใช่หนูก็คิดหลายอย่าง ตอนนั้นก็บอกเพื่อนบอกว่าไม่จบที่โรงพักก็นั่นแหละก็หลุด ใช่ กลัว อนาคตอะค่ะกลัวแบบว่า ไปทำงานที่อื่นแล้วเขาไม่รับอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็กลัว สังคมเพื่อนรอบข้างอย่างเงี้ยเพราะว่าคนรู้จักก็เยอะพอสมควรอยู่เพราะว่าเคยไลฟ์แอปนู้นแอปนี้มาด้วยใช่
ไม่กล้าบอกใครตอนนั้นเพื่อนหนูยังไม่ได้พูดกับเพื่อนเลย หนูก็เลยทักไปบอกเขาว่าพี่คะหนูไม่ทำงานแล้วค่ะพี่ช่วยลบรูปหนูออกไปเลยได้ไหมหนูกลัว เขาก็เลยบอกว่าไม่ต้องห่วงค่ะ ถ้าไม่ทำเรายินดีลบอยู่แล้วค่ะ หนูก็เลยบอกว่างั้นหนูขอหลักฐานการลบด้วยได้ไหมคะ เขาบอกว่าไม่ได้บันทึกอะไรเลยจ้าเพิ่งตื่น หนูก็เลยบอกว่าไม่ได้บันทึกได้ไงพี่ยังบันทึกรูปของเพื่อนหนูอยู่เลยเขาก็เลยบอกว่าอันนั้นเขาส่งมา
ก็บอกว่าไม่ละจ้าแล้วหนูก็ปี๊ดก็แบบว่าเหมือนปี๊ดทวีคูณแบบมันยิ่งไม่อ่านแชทแล้วมันก็แบบว่าเหมือนรู้เพราะว่าเพื่อนบอกว่าเนี่ยมึงมันส่งรูปมึงมาแล้วก็ยกเลิกข้อความ แล้วทีนี้หนูก็บอกว่าเอ้าไม่คืออะไรคะหนูก็ไปในแชทกลุ่มใหญ่อะค่ะแชทกลุ่มที่มีมิตรแล้วก็มีเพื่อนหนูด้วยแล้วหนูก็แคปลงกลุ่มแล้วหนูก็บอกว่าไม่ละจ้าคืออะไรทำไมไม่บอกกันดีๆแล้วมันก็มาพิมพ์หลังแชทหนูว่าก็เพื่อนน้องบอกว่าน้องไม่ทำแล้วไงนั่นแหละแล้วทีนี้ก็บอกว่าเอ้าก็หนูอยากทำไงคะนี่บอกตอนไหนว่าเนี่ยไม่อยากทำเขาก็บอกว่า ไม่เอาแล้วจ้ะแล้วก็บอกว่าเหตุผลค่ะทำไมก็บอกว่าไม่ชอบคำพูดของน้องค่ะ นั่นแหละแล้วทีนี้ก็ด่ากันสารพัดสารเพ
หนูก็เลยบอกว่าหนูกำลังมีอนาคตที่ดีนะคะอย่าดับอนาคตกันเลยหนูเป็นคนพูดว่างั้นขอบัตรประจำตัวประชาชนได้ไหมคะทีนี้เขาก็เลยบอกว่าแรงไปไหมแบบนี้ ถ้าพี่เป็นมิตรหลายคนคงแจ้งจับพี่ไปแล้วนะเออหนูก็เลยบอกว่าหนูอยากดูเบื้องหลังบ้างจังการถ่ายรูปเขาก็เลยบอกว่า ไม่ต้องมาหลอกถามหรอกจ้าหนูไม่มีสิทธิ์ดูอยู่แล้วถ้าไม่ใช่คนของที่นี่เอาง่ายๆถ้าพี่ไม่ใช่คนจริงพี่ปล่อยรูปหนูตอนที่เพื่อนหนูด่าพี่แล้วถ้าพี่เป็นคนไม่ดี
กันว่าอยู่ๆเอารูปเรามาขู่เฉยเลยว่าจะปล่อย
ใช่ค่ะ
ดูทรงแล้วแบบว่าเหมือนบิดอะเหมือนจับได้ว่ามันบิดหนูไปแล้วแบบว่ารูปก็ไม่รูปก็เอาไปแล้ว save ไปแล้วแล้วก็บอกว่าไม่แล้วจ้ะแล้วหนูก็แบบเหมือนท้ออะพี่แบบไม่อยากทำแล้ว
ทันทีที่น้องๆเขาเริ่มรู้สึกตัวว่า โดนมิจฉาชีพหลอกแล้วเนี่ยน้องเขาได้ทำการติดต่อเข้ามายังผมนะครับทางผมเนี่ยได้บอกน้องๆเขาว่าให้ตั้งสติและทำการทำยังไงก็ได้ให้ได้ข้อมูลของมิจฉาชีพมา ซึ่งน้องๆเขาก็เก่งมากๆนะครับใช้แอปพลิเคชันที่คุยกับมิจฉาชีพเนี่ยทำบางอย่างจนได้ข้อมูล ที่อยู่ของมิจฉาชีพคร่าวๆมา
คือหนูแบบอยากได้ข้อมูลอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ทำเป็นทักแชทบอกเขาว่าหนูอยากได้แค่200-300ให้เขาโอนมาเพื่อที่จะรู้ที่อยู่และตามตัวถูก หนูก็เลยเป็นคนพูด พี่คะโอนให้หนูก่อน300ได้ไหมคะ หนูร้อนเงินมาก เขาก็เลยบอกว่า ไม่จ้าไม่ถ่ายก็แล้วแต่น้องไม่ต้องเหลี่ยมไม่บังคับ ทีหนูก็เลยหายไปจากเขาเลย เขาก็ทักมาอีกที สรุปน้องมาเหลี่ยมเหลี่ยมจริงๆเนาะไม่คิดว่าจะทำแบบนี้ หนูก็เลยบอกว่าเหลี่ยมอะไรคะพี่ เขาก็เลยพิมพ์ขู่มาว่าแล้วเราจะได้เจอกัน แล้วเขาก็ส่งอีโมจิหน้ายิ้มมา งั้นแสดงความบริสุทธิ์ใจสิ ถ่ายตอนนี้ หนูก็เลยส่งรูปถ่ายแบบ ถ่ายหน้าหนูอะค่ะ ตอนที่อยู่ม.ปลาย แล้วเขาก็บอกว่าไม่ใช่ถ่ายแบบนี้ไม่ใช่หรอ หนูก็เลยบอกว่าหนูอยู่ข้างนอกไงพี่รอกลับก่อนได้ไหมคะสักทุ่มครึ่ง เขาก็เลยบอกว่างั้นไปห้องน้ำตอนนี้ถ้าอยากทำงานจริง หนูก็เลยหายไปเลย เขาบอกโอเคตามนั้น แล้วเจอกัน แล้วเขาก็ลงโน้ต บอกว่าดาวคณะ แล้วก็ทำอีโมจิแบบทะลึ่งอะค่ะ
หนูก็เลยปิ๊งขึ้นมาบอกว่าเออเนี่ยโหลดพรีเมียมมัน NGL มันก็รู้เหมือนกันนี่นาก็เหมือนเป็นลิงก์แบบไม่เปิดเผยตัวตนนะคะแล้วหนูก็คิดว่ามันจะมาดู story แล้วทีนี้มันก็พิมพ์มาค่ะพิมพ์มาหาซีแต่ไม่ได้พิมพ์มาหาหนูแล้วซีแต่ว่าซีก็โหลดพรีเมียมเหมือนกันแล้วมันก็เขียนว่ามีให้ดูฟรีที่จุดจุดจุด
การที่มิจฉาชีพส่งข้อความมาว่ามีให้ดูฟรีที่จุดๆๆเนี่ยเป็นอีกหนึ่งหลักฐานนะครับที่ยืนยันว่ามิจฉาชีพคนนี้มีการข่มขู่เพื่อให้น้องๆกลัวและยืนยันได้เลยครับว่าไม่มีทางที่มิจฉาชีพคนนี้จะเป็นช่างภาพจริงๆเป็นมิจฉาชีพแน่นอนครับ
ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นก็คือรู้ค่ะว่าอยู่ที่ไหนแล้วก็ใช้โทรศัพท์รุ่นอะไร ระบบอะไรใช้ Wi-Fi อะไรหรือว่าเน็ตอินเทอร์เน็ตอย่างเงี้ยค่ะ ใช่อยู่จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ หนูกับเพื่อนได้รวบรวมหลักฐานเข้าไปแจ้งความแล้วค่ะตำรวจบอกว่าถ้ารูปหลุดเมื่อไหร่ก็ให้แจ้งเขาได้เลยค่ะเพราะว่าตำรวจสามารถตามต้นทางของไฟล์ได้
ทั้งหมดทั้งมวลเนี้ย เราคิดว่าเขาเป็นใคร
มิจฉาชีพ ที่เหี้ยมาก
พอจบเหตุการณ์ทั้งหมด เราได้บทเรียนอะไรบ้างครับ
คืออย่าไว้ใจคนง่าย อย่าไปเชื่อคำพูดคนเยอะ อย่าไปเห็นแก่ ตัวเลขที่เป็นเงินอะไรขนาดนั้น
เคยโดนมิจฉาชีพหลอกมาก่อนไหม
ไม่เคยค่ะ
แล้วทั้งชีวิตเราเราเคยถ่ายรูปโพสอะไรที่เป็นรูปโป๊ลงไหม
ไม่เคยค่ะ ฝากถึงเพื่อนๆนะคะ อย่าไปเชื่อ อย่าไปไว้ใจคนง่าย อย่าแบบ ไปเชื่อแค่ไม่กี่คำ อย่าไปเชื่อคำคนเยอะ เพราะว่าจะเดือดร้อน เราจะเดือดร้อน แชทงานออนไลน์ค่ะ มันไม่ควรที่จะถ่ายรูปส่งทางแชทอยู่แล้ว ใช่ค่ะ ไม่ควรที่จะไปตอบเขา
แต่ว่ามันก็ไปหลอกคนอื่นเยอะอยู่เพราะว่าหนูก็ไปไล่ถามคนอื่นอยู่เหมือนกันว่าพี่ได้รับงานนี้ไหมเขาได้ทักมาหาพี่ไหมทักไปประมาณ4-5คนน่ะค่ะที่หนูถามตอนหลังจากที่หนูส่งรูปไปให้มันแล้ว ไม่น่าส่งรูปให้มันไปใช่เพราะว่าควรคิดถึงอนาคตเยอะๆแล้วก็ไม่ควรเชื่อใครง่ายๆอะไรอย่างงี้ค่ะ ถ้าแบบว่า ไปถ่ายกันแบบหน้างานตัวๆอย่างเงี้ยสบายใจกว่าการที่แบบว่าส่ง อาจจะเกิดทำให้แบบภาพหลุดไปได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ขอให้พิจารณาเยอะๆนะคะแล้วก็ ให้ทันมิจฉาชีพเพราะว่ามิจฉาชีพเดี๋ยวนี้มันแบบว่า ทำให้คนอื่นเชื่อใจได้ง่ายขึ้นแล้วทุกคนก็อย่าไป เชื่อใจคนอื่นอย่า เห็นแก่เงินนะคะ
มิจฉาชีพรายนี้นะครับ ต่อให้เขายังไม่ได้เอารูปไปลงโพสต์ทางโซเชียลนะครับ ก็มีความผิดตามกฎหมายหลายข้อมากนะครับ ดังนั้นใครที่กำลังคิดจะทำตามนะครับ เลิกคิดได้เลยครับ เพราะผิดหลายกรณีมาก ผิดตั้งแต่คิดที่จะทำแล้วครับ บอกเลยว่ามิจฉาชีพรายนี้เนี่ย หากตำรวจตามตัวเจอนะครับ โดนหลายกรณีแน่นอน ซึ่งน้องๆเขาก็คงคิดไม่ถึงหรอกครับว่ามิจฉาชีพจะมาในรูปแบบนี้ หวังว่าจะเป็นบทเรียนให้กับหลายๆคนนะครับ ได้ดูเป็นตัวอย่างเนาะ ใครที่รับชมรายการโกงไหมครับพอดแคสต์ EP นี้นะครับ แล้วรู้สึกว่าเป็นประโยชน์นะครับ อยากให้ช่วยกันแชร์ออกไป จะได้ไม่ต้องเจอมิจฉาชีพ หรือถ้าเจอแล้วจะได้รู้เท่าทันมัน กดไลค์เป็นกำลังใจ อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาด EP ใหม่ๆนะครับ สำหรับโกงไหมครับพอดแคสต์ EP นี้ จบแล้วครับ เจอกัน EP หน้า